해주세요.
ถ้าบอกว่ารู้แล้วก็ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าคืออะไร
We 100 day, 100 day you.
ผมเนี่ยไม่อยากบอกเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ เป็นสิ่งที่จริงๆอ่ะ
언제인 줄 알아요?
เขาอะจำวันอะไรแทบไม่ได้เลยผมจะบอกให้เพื่อนๆที่ดูอยู่น่าจะรู้ถ้าเขาไม่ไปแบบว่าไปนั่งคิดมาก่อนอ่ะถามวงถามวันเริ่มอะไรยังจำไม่ได้เลยกี่วงกี่วันอะไรเงี้ย
언제인 줄 아 세 요?
โอ้ผมอะจำได้หมดแต่ผมจะพูดไม่พูดแค่นั้นเอง
รู้ไหมคะว่าวันไหน รู้ไหมคะว่าวันไหน
วันไหน
อ่ะคุณบอกไปเลยบอกไปเลยโห
ทำคามิ 님 이 직접 말하
ผมเนี่ย เป็นคน ทำการบ้าน
라 고
ผม
내가 모르니까 물어본 거예요.
จริงๆ
กามินไม่รู้ก็เลยถามค่ะ
การนับวันสำหรับผมเนี่ยมันสำคัญมันก็สำคัญไม่ใช่เล่นนะครับ100วันเนี่ยผมจะบอกให้ว่าคุณนับมั่วซั่วไม่ได้นะครับบางทีมันอาจจะเป็นวันสำคัญอะไรที่นู่นไหมก็ไม่รู้แต่คุณต้องบอกจุดให้ได้ก่อนว่าเริ่มจากวันไหนเพราะว่าคุณเริ่มจากวันไหนคุณมานับวันที่อยู่ดีผมโดดเข้าไปไลฟ์แรกเหรอมันอาจจะไม่ได้สำคัญก็ได้สำหรับผมต้องเริ่มวันที่แบบเขามีใจ
นี่ วันไหนอะ
จำไม่ได้หรอกเอาแค่วันโดดเข้าไปไลฟ์แรกอ่ะยังถามได้กี่ครั้งจำไม่ได้เลยต้องเพื่อนๆอ่ะ
약간 100일 카운트 할 때 첫날은 약간 자기가 마 음이 있 을 때 그때부터 1일
คอยตอบให้ เดือนที่โดดเข้าไปคุยจริงจังเดือนมกรา
으로 정해놓고 100일을 카운트한다고 하죠.
แล้วเพื่อนๆนะนับไม่ได้หรอกผมจะบอกให้ว่ามัน
아,
언 제 쯤
เกิน 100 วันแล้ว
시작 그 100일이 언제쯤부터 시작하는 건지
เพราะว่าผมเข้าไปก่อนเพื่อนๆเข้าไปอีก
다 들 그
우 리가 스 타트를 하면 그 때부터 시작한 다고요?
ผมเข้าไปพิมพ์อะไรของผมก่อนที่เพื่อนๆเข้าไปเยอะแยะมากมายอีกก็เลยต้องหาวันสำคัญจริงๆครับ
아니 약간 자기 100 일 얘기 는 자기 는 100 일이 첫날 그 마음이 생겼을 때 그 날이 1 일부
คุณจุ้งบอกว่า 13 มกรา
13 คือวันพาเพื่อนๆแต่วันสำคัญของผมถ้าสมมติคุณจะ
터 카운트 하신다.
무 슨 말인 지 모르겠 어요.
นับ 13 อ่ะผมไปก่อนนั้นอีก ใช่ป่ะผมไปก่อนวันที่เพื่อนๆได้รู้จักอีกผมไปพิมพ์ภาษาไทยตามภาษาความหน้าด้านของผมแต่แรกแล้ว
งั้นสรุปเกิน100 วันแล้วสิ
ฮะเกินแล้วเกินวันเผาชาลีแล้วโถ
100 วันเผา
아, 근데 그 사람들이 1월 13일이라고 하는데, 이게 찰리가 저를 소개해준 날이 1월 13일인 것 같은데, 저는 찰리랑 저랑 직접 만난 날이나 아니면은 진짜 그 라이브로 만난 날, 그때부터 1일이라고 생각을 했거든요.
คืออันเนี้ยค่ะเห็นคอมเมนต์บอกว่ามีวันที่ 13 เดือนมกราแต่วันที่พี่แน็กแนะนำกามินวันแรกแต่จริงๆกามินนับตั้งแต่วันที่ไลฟ์กันครั้งแรก
เนี่ยเห็นไหมเราเลยผมเลยบอกว่าเป็นไงที่ผมประมวลทุกอย่างอ่ะมันต้องถามให้ชัวร์ว่านับวันไหนวันไหนวันไหนไม่งั้นเดี๋ยวมันมีดราม่าอีกถ้าเขานับวันไลฟ์วันแรกก็อ้าวรอกันไป
우 와.
รอกันไป
아,
ไม่ท้อถอยอยู่แล้วโถ
우 와, ทุกคน
เป็นไงผมเลยบอกเพื่อนๆว่าสมองชาลีมันละเอียดอ่อนผมก็เลยประมวลให้เพื่อนฟังว่าจริงๆมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆ
아, 저 찰리 생일 때 처음 만난 건가 봐요.
วันที่เจอกันวันแรกใช่วันเกิดพี่แน็กหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
อันนี้ดิ
아니에요?
เอ
그 전에 한 번 봤나요? 아, 제가 생 각하기에는 그 전에 한 번 본,
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันเกิดผมวันที่หน้าผมแตกเละเทะไปหมดแล้ววันนั้นหลังวัน
제가 기억이 안 나요. 근데 그 생일 전에 한 번 보고, 그 다음에 생일 축하해준 것 같 긴 한 데,
เนี่ยขนาดเจอกันวันแรก
เขาบอกว่าเขาจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนจะเป็นวันเจอกันก่อนที่จะเป็นวันเกิดครั้งหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ทุกคนไม่ไม่
ไม่
찰리 birthday first time, no, no, no.
อืม
I think
real ฮะ real meet
before one meet, before one meet and 찰리 birthday 축하 축하. I think.
อืม
เหมือนจะเป็นก่อนที่จะ happy birthday พี่แน็กครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ไม่ต้องถามก่อนว่าเจอจริงๆหรือว่าเจอในการกระโดดเข้าไปคุยในนั้น
라이브로 봤을 때 아니면 실물 봤을 때
라이브로.
라이브ค่ะ
ไลฟ์นะครับคือต้องบอกว่าถ้าไลฟ์เนี่ยเป็นช่วงก่อนวันเกิดอีกที่เดินเข้าไปก็เป็นช่วงที่แบบพาเพื่อนๆเข้าไปแล้วก็เป็นวิดีโอหน้าจอเล็กเป็นครั้งแรกผมจะไม่ค่อยพูดเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวผลกระทบไม่ต้องแปลนะผลกระทบมันจะเข้าตัวเขาเองนี่ว่าเขาจำไม่ได้นะเดี๋ยวแบบเพื่อนๆไปดราม่ากันอีกแต่ผมไม่อยากให้มองเรื่องนี้สำคัญผมเลยบอกว่าอย่าบอกว่าให้ทุกวันเนี่ย สำหรับชาลีทุกวันสำคัญที่สุดพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นทอ
찰리한테는 매일같이 소중하다고 하셨어요.
저도 마찬가지입니다.
กามินก็เหมือนกันนะคะ
근 데 정말 소중한 거 맞는지 밥 먹을 때도 핸드폰만 보고, 하루 종일 핸드폰만 보고, 진짜 소중한 거 맞는지.
สำคัญจริงไหมคะพี่แน็กแบบเห็นตอนกินข้าวก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียว
같이 밥 먹고 있으면 핸드폰 봐요. 핸드폰 보면서 밥 먹고 저랑 소통을
แล้วกินไปดูโทรศัพท์ไปไม่คุยกับเขาเลย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวพาดราม่าอีกผมมีช่วงเวลาหลายๆอย่างที่ว่าไอ้นี่ทำงานจริงๆเขาต้องรู้นะเดี๋ยวผมเผาบ้างนะอย่านะอย่าให้ผมเผาบ้างนะหลายๆเรื่องนะ อยากรู้กันนะเดี๋ยวเก็บไว้เผาข้างหน้าจริงๆคือต้องอธิบายก่อนว่าบางทีเขาเล่นมุกเล่นมุกเล่นอะไรเล่นมาเดี๋ยวมันจะทำความสัมพันธ์แย่ลงกว่าเดิมผมก็เลยแบบขอให้เข้าใจในบางเรื่องด้วยผมมองว่าก็คือยังย้ำเสมอถ้าให้แปลคือว่าวันไหนสำหรับชาลีก็จะพยายามทำให้มันสำคัญในทุกๆวันที่สุดนะครับเพราะว่า
최대한 노력해서 매일같이 다 소중하게 하겠다고 하셨어요.
ขอบคุณค่ะ
ครับเพราะว่าวันเดือนปีอะไรเขายังจำไม่ได้เลยแล้วเขามาเล่นมุกร้อยวงร้อยวันอ่ะคนชิบหายคือผมแต่ผมมันรู้ทุกอย่างแล้วผมดักทางไว้อยู่แล้วว่าสุดท้ายอย่าพยายามไปนี่เพราะว่าเขายังจำอะไรไม่ได้เลยนะแล้วก็คือสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มนับกันวันไลฟ์วันแรกแล้ว อีกกี่วันนะเจ๊อีกโคตรนานเลยแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันก็ปล่อยให้เป็นตามความที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมน่ารักน่ารักเฮ้ย
에? 헤이, 잘 부탁해요. 이거 뭐라고 해?
โอ้ยนึกว่าจะหอมมือโถ่
ฝากตัวด้วยนะคะฝากตัวด้วยนะคะ
아? ฝากตัวด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากทั้งตัวฝากทั้งใจนะต่อเลย มาแล้วมา
แอบขาย
ขายของ